นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ วีระทโย วีระโคนายัง วีระหิงสา วีระทาสี วีระทาสา วีระอิทธี วีระทิโชคัง วีระทนัง วีระลาภัง วีระสุขัง วีระสิทธิกัมมัง ประสิทธิเม เงินไหลมา นัชชาลีติ นะโมพุทธายะ วีระทโย วีระโคนายัง วีระหิงสา วีระทาสี วีระทาสา วีระอิทธี วีระทิโชคัง วีระทนัง วีระลาภัง วีระสุขัง วีระสิทธิกัมมัง ประสิทธิเม เงินไหลมา นัชชาลีติ นะโมพุทธายะ วีระทโย วีระโคนายัง วีระหิงสา วีระทาสี วีระทาสา วีระอิทธี วีระทิโชคัง วีระทนัง วีระลาภัง วีระสุขัง วีระสิทธิกัมมัง ประสิทธิเม เงินไหลมา นัชชาลีติ ขอให้ทุกท่านได้พบแต่ความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง